ห้าหกเจ็ดแปด
ยอประกรณ์กังปวงกลางเก้ากระมง ประนดนิ้วนอกประนดนิ้วนองของสกา พระกานิธาพระกานิธายานารีเจ้าผู้สีสมสอยสมสอยสมันยา
อ่าจึงล็อกไม่ได้ไม่ได้เอาเอา เอา ปิดไหม
ผู้เกิดแก้วคือแก้วรัตนา
ก่อนก่อน ไปต่อต่อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คือทางลำโด่งดังรำพาพระบุญญา
ต่อเจ็ดเอาต่อเจ็ดไม่ไม่ร่ำไอ้นี่ต้องต่อ ไม่ได้ไม่ได้มันต้องให้เจ็ด
เอาต่อไปที่เจ็ด
ต่อไม่ได้
เอาไปที่หกก่อนไปที่หกเดี๋ยวต่อไปที่เจ็ดนะ
สามสี่
หนึ่
หนึ่งสองสามและสี่
งสองสาม
ห้า
ห้า
หก เจ็ดและแปด
ถึงอ่ะ
หมดแล้ว ไม้เรา
ถึง ถึงเอาควายมือไปนะ ข้อเจ็ดและแปด ข้อเจ็ดและแปด ควายมือปล่อมเดินมือไป หนึ่ง
จีบไม้อะจีบไม้ฐานะ
เก้า สองหนึ่งสองแล้วก็ไปนี้
ไม่ไม่ไม่
เดี๋ยวไปนี้หนึ่งสองถึงหันลบ หันไปไหน เดี๋ยวไปนี้
อันไป
หนึ่งสองหันลบไปติดเดิมที่เราร่ำ
หนึ่
อ๋อ
งสองพันนี้
สามสี่
เดี๋ยวเดี๋ยวแลกก่อนแลกก่อนเอาเอากูเลย แลกก่อนแลกก่อนเนี่ยน้ำไม่เป็นสอง
หันลบสามและ สี่
เอาสี่ก่อนสี่ก่อนเอา แลกก่อนเลยเอา
ก็ว่าห้าหกเจ็ดและแปด
หนึ่งสอง
สามและสี่
ล็อกมาด่านนี้ เอา
ถึงห้า
หนึ่งสองสามและสี่
ห้า
หก เจ็ดและ
แปด
แปดเจ็ด
อ่า
แปดเจ็ดแล้วพี่น้อง
ไปทาง
บรรยากาศการฝึกซ้อมนะครับ
เขียนไปทิศทางซ้ายมือเรา
ก็จะเป็นไลน์แดนซ์ทุ่งขมิ้น by ครูน้อยนะครับ
ฮะ
ไปอยู่ข้างนู้นข้างอยู่เอาข้างอยู่พันนี้ข้างอยู่พันนี้
เริ่มเริ่มเริ่มนี่ก่อนไหม
เจ็ดไม่ไม่เอาเจ็ดเลยเมื่อกี้มันมันอยู่ตรงไหนอะ
ไม่ มันได้ต่อเนื่องกัน
เนี่ยเนี่ยทีนี้อยู่พันนี้เอาเจ็ดเลย
ทำถูกกันได้ทำไม่มาก
เท้าซ้ายอยู่หน้าเท้าซ้ายอยู่หน้าอยู่
เท้าขวาอยู่หน้า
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 ซ้าย
ซ้าย
แปดเท้าซ้ายอยู่หน้า ซ้ายอยู่หน้า ยกด้วยซ้ายอยู่หน้าอยู่เอาเอาไป
เท้าซ้ายอยู่หน้า
สามเดี๋ยวเดี๋ยวแรกก่อนแรกก่อนแรกถูก
ใครลวกพอพอใช้น้ำมันน้ำส้มสายชู อ้วกเลย
สาม
อ้วกไม่หลบเลย ยินบอก นิดเดียวเป็นหนัง
สาม
ไม่ต้องให้หลวก
ไม่ไม่เดี๋ยว เท้าซ้ายอยู่หน้าอยู่
ฮะ
เป็นขวาอยู่หน้านะ เอาหันมาเป็นขวาอยู่หน้าเอาไหมเอา
ก็เดี๋ยวนี้ หนึ่ง
สอง
สามและสี่
ทำเอง
นั่นก็คือห้า
หกสองเอาเจ็ดตรงข้ามกับเจ็ดและแปด มาเลยเราอยู่หน้าอยู่หน้า
สี่
หนึ่งสอง สามและสี่
มือไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันโต
ห้า
สอง สามและ สาม
ใส่อยู่นาเราต้อง เดินลงไปเลย
สาม
เดินลงเดินลง ไป เอาขวาลบหลังสามและสี่
สอง สามและ
สามและสี่ สามและ
สามและ
และสี่อ๋อเอาไปหลังเอาไหม เอาไปก่อน
หนึ่ง สอง สามและสามและสี่ เอาซ้ายมา เดี๋ยวเดี๋ยวพันนี้ไปเอา หนึ่ง สอง สามและสี่ สามและสี่สามและ เอามาเป็นนีใช่ไหมเอาก้าวไปหน้า หนึ่ง สองก้าวถอยหลัง สามและสี่ สามและสี่สองยี่ เอาไปไปหนึ่งเราอยู่
เอามาวงกันนะ สอง
หนึ่ง
สาม
ถอยหลัง
สี่
สามและสี่
โอ้ยเรา
ถอยหลังถอยหลังเอาแค่ไปหนึ่งสามสี่ สามและสองถอยหลังสาม มือไม่ปล่อยมืออยู่มันเบื่อ มือย้อนหนึ่งดึง ไปมือย้อนหนึ่งดึงสามและสอง สามและสี่ หนึ่ง
กว่าจะเป็นไลน์แดนทุ่งขมิ้นนะครับ
สาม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  มือมันไม่เรื่อย หนึ่ง สองถอยความจิตสามและสี่ สาม เอาไปเราต้องเป็นตัวนะเอานี่เราถอยความจิตเราอยู่บันนี้ใช่ไหมเราอยู่บันนี้ถึงมาหนึ่ง สอง สามและสี่ หนึ่งสองสามและสี่
โอ้ ขวาเดินไปที่ไหน
ขวาอยู่หน้าเอาไหม เอาซ้ายอยู่หน้าซ้ายอยู่หน้าแล้วก็ไป
ไปขวา
หนึ่ง สองถอยพร้อมกับและสี่
ของเคยไปตีนใส่ที่เลย ตีนไม่ไหว
สี่ หนึ่งสองสามและสี่สี่เอาห้ามา ห้า หก เอา สี่ หนึ่งสองสามและสี่เอามาจากห้าได้ไหมจากห้า หนึ่ง สอง
สวนไปหนึ่ง